อ่ะสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SayRays นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Eternal Love นะครับ เกมดี very good ที่พวกเรารักกันตลอด นะครับ Comeback เหรอ จะเล่น EP 2.0 นะครับ ก่อนจะไปเล่น EP 2.0 เราก็ ต้องมาซ้อมมือก่อนนะครับ ซ้อมมือซ้อมมือ และมือของเรากำลังจะเหยียบย่ำไปที่ ID ของแอมไหมเพื่อนรักผมเองนะครับ ซึ่งแอมไหม request มาว่า เอ้ย มัฟตัวนี้อยากได้บวก 15ว่ะเพื่อน ก่อนมึงจะไปเล่น 2.0 มึงก็ต้องมา ฟื้นมือก่อนนะครับ ดีครับ ฝากยันร้อนไป 3 คลิก เฮ้ย ยันร้อนเลยเหรอ เบาๆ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 นะครับ ไม่ได้ comeback กับว่ารอเล่น 2.0 นะรอเล่น 2.0 เอา 2.0 ก็ไปเล่น นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เตรียมตัวก่อนนะ ผมอยากจริงๆผมเป็นคนที่เชื่อนะ ผมที่เชื่อว่าแบบคลิกแรกที่มันจะแบบโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดเลยเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะติดง่ายเกินไปนะ ผมก็จะเล่นเบาๆก่อนแล้วกันครับ อันนี้เป็นไอเดียใหม่นะครับ ไม่ใช่ไอเดียผมนะ เพราะไอเดียผม ไปอยู่ดาวไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่า มันยังแต่งงานกับใครอยู่วะ เออนี่เปลี่ยนละเปลี่ยนละเปลี่ยนละ ไม่รู้ว่าไอดีผมไปอยู่ดาวอังคารที่ไหนแล้วนะครับ ก็วันนี้จะตีให้เด็กๆดูนะครับว่าการตีบวกที่แท้จริงนั้น มันตื่นเต้นขนาดไหนครับ ผมจะ เมื่อกี้ผมซ้อมมือไปที่ ของชิ้นหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าดูจากสภาพแล้วมันไม่รอดครับ ผมก็เลยจะแบบ ต้องกลับมาบวก15ตัว รอ 2.0 เข้าครับ 2.0 เข้ามาอาจจะแวะเวียนเข้าไปนิดหน่อยนะ แล้วเราก็ไปรอกันที่เอาอีกทีนึงว่าจะรอดไม่รอดนะครับ วันนี้แอมไหม ฝากมานะครับ ฝากมาชิ้นนี้ เป็น damage increase 4.0 นะครับ แล้วก็ แค่ increase 4.0 น่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ถ้าแตกก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็ถ้าแตกก็ไม่เท่าไหร่นะครับแอมใหม่ตั้งงบมาให้ 200M นะครับ ซึ่ง 200M จริงๆเราค่าคุมมันก็ไม่แพงนี่ ใช่ป่ะ คุมมันอยู่ตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเช็คราคาคุมเด้ คุมบวก4ราคาอยู่ล้านหนึ่งถูกป่ะ กระจอก กระจอก ผมวอร์มมือก่อนแล้วกัน โอเค ถือว่าเลิกงามยามดี แตกไหม โอ้ติดรัวๆ3ที
なんて素敵な作品だ。見ろ。
เย็ดแค่ เมื่อกี้คือถ้าปืดคือปืดเลยนะ
なんて素敵な作品だ。
เมื่อกี้คือปืดคือจบเลยนะ3คลิกอะ เมื่อกี้ปืด3คลิกจบแล้วนะ13 14 15ไอ้สัสทำไมเราไม่เชื่อในดวงตัวเองวะ โอเค แตก2ผมว่ามันยังใช้ลูปแบบเดิมได้อยู่นะ ผมว่าทฤษฎีของผมที่ผมเป็นผู้ก่อตั้งรีเริ่มมา มันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมอะไม่ว่าจะกี่ patch ต่อกี่ patch อะ เนี่ย ไม่ว่าจะกี่ patch ต่อกี่ patch ผมว่ามันก็เหมือนเดิมเว้ย
Oh, you touch my tra-la-la.
ปึ๊บ ปึ๊บ
My ding-ding-dong.
なんて素敵な作品だ。
ปึ๊บ แตก แตก ผมได้กลิ่นว่ะผมขอทีนึง <laughs> ปืดว่ะ มันปืดว่ะทุกคนมันปืดไปแล้วว่ะ มันปืดไปแล้วว่ะ ขออีกสักปืดแล้วกันนะเพื่อนนะ ปืด ปืด สวย ปืดสวย สวยเลย สวยเลยกูมาถึงก็ปืดกูไป <laughs> โอ้ยยังรู้สึกผิดเลยวะทุกคน ไอ้ถ้าเปิด stream มายัด3คลิกนี่ก็จบไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงของการไหลไง ใจเย็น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 ไว้ก่อนนะใจเย็นไว้ก่อน เอาแบบผมอยากจริงๆแล้วผมกลัวคลิปมันจะจบเร็วเกินไปเว้ยผมเลยว่าจะแบบ ให้มันลงไปสักแบบเหลือบวก3แดงแล้วเราค่อยมาซัดขึ้นกันใหม่อ่ะ ผมว่าแบบนั้นมันน่าจะแบบเท่นะเว้ย เฮ้ยแบบ เราเอ้ยหินมันต้องพอดีดิวะดอกเนี้ยไม่มีแตกเชื่อผมไหม ดอกเนี้ยไม่มีแตก <laughs> เอ้ยคนบ้าแล้วมันจะไหล 4-5 ทีวะเออ
見ろ。
ได้อีก
なんて素敵な作品だ。見ろ。
เออได้ทีนึง
なんて素敵な作品だ。
เออ นี่เป็นไงผมสาธิตให้ดู เห็นป่ะผมสาธิตให้ดูว่าการตีบวกเนี่ยมันขึ้นง่ายลงง่ายเว้ย นี่ดอกนี้แตก
見ろ。
แตก
なんて素敵な作品だ。
โป๊ะ เย็ดเค
見ろ。なんて素敵な作品だ。
เย็ดเค
見ろ。なんて素敵な作品だ。見ろ。
เอ็นเลยเมื่อกี้บวก15เลย
なんて素敵な作品だ。
เมื่อกี้คือบวก15เลยเว้ยโอ้โหบวก16แล้วเนี่ย
見ろ。
เย็ดเปียก
なんて素敵な作品だ。
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ นั่นมันอะไรวะน่ะ ลงอีกลงอีกลงอีกเมื่อกี้มันมารัวๆเว้ยถ้าตาม
て素敵な作品だ。
position เดิมในชีวิตเราอ่ะถ้าลงผมตี ถ้าลงดอกนี้ผมตี ถ้าลงดอกนี้ปืด เป็นไง ปืดลงอีกดอกหนึ่ง ลงอีกดอกหนึ่ง ลงอีกดอกหนึ่งกูขึ้นเลยนะ14 15เลยนะ โอเค มาทางนี้คุณมาถูกทางแล้ว เซเล หินอยู่ไหนไอ้สัตว์หินอยู่ไหน เดี๋ยว จังหวะเสีย หินอยู่ไหนอีลูอยู่ไหน อีลูไปไหนอีลูกูอยู่ไหน คุณดูจังหวะจบ จังหวะจบแบบสวยงาม จังหวะจบแบบสวยงามเป็นไงครับ14ครับ ผมปล่อยมือได้เลยนะ
なんて素敵な作品だ。
เอาไอ้เหี้ยไปตีไอ้สัตว์โอ้โห
見ろ。なんて素敵な作品だ。
เขาเรียกว่า เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรที่มันง่ายอะนะ คนที่ มันเป็นพระเจ้าอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันไม่ต้องอะไรเยอะมัน กระจอก กระจอก กระจอกเกินไปโอ้คุณมันอะไรอ่ะเอามาให้ผมตีนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยคือยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยคุณช่วยกันแท็กอภิรดีให้ผมดิ คุณช่วยกันแท็กอภิรดีให้ผมดิเรียกมันมาดิ มันง่ายไปคุณผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ8 นาทีจบคือผมตีมาแค่8 นาทีผมแบบโอ้ผม มันง่ายไป ตัวถามตัวตามก่อนแบบต้องมีอะไรให้ตีเพิ่มมาแหละจริงๆมันต้องมีอะไรให้ตีเพิ่มมาแหละมันง่ายเกินไปเว้ย ฮัลโหล อยู่ไหนอะ เข้ามาใน stream แป๊บนึงดิเข้า stream มาดิ ให้ต้องให้เขามาดูเองอะ แบงค์ต้องกลับมา run วงการแล้วคือผมไม่อยากให้เด็กๆหน้าใหม่เขาไม่ได้เกิดไงนึกออกปะ ผมไม่อยากให้เด็กๆหน้าใหม่เขาไม่ได้เกิดทุกคน มันจะไม่ได้เกิดเอานะถ้าผมลงงานมาเข้าใจปะ ไม่เราคือกูเพิ่งขึ้น stream มาแค่9 นาทีอะเพื่อนมันติดแล้วอะ กู8 นาทีติดแล้วอะ มึงเตรียมชุดมาให้กูทำเหี้ยเลยยะเนี่ยมึงดูอะ มึงเตรียมมาทำเหี้ยเลยยะเนี่ย มึงเตรียมมาทำไมเนี่ย มึงเตรียมมามันเตรียมมาเป็นโอ้โหมันเตรียมให้ผมเยอะมากบอกว่าเฮ้ยแบบมึง 200M มาลองตีสัก 200M 200M เหี้ยเลยตีไปถึง 3M เลยสัตว์เอาทุกคนไป พอแล้วครับผมแค่เข้ามาทักทายทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากเจอแบงค์นะครับก็เดี๋ยวจะโผล่เข้ามาเล่น ROM EP 2นะครับก็เดี๋ยวมาช่วยสอนแบงค์เลยแล้วกันเพราะว่าคลาส4แบงค์ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องคลาสเก่าก็ยังพอรู้อยู่บ้างแต่ว่าคลาสใหม่นี่น่าจะใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับเพราะว่าพัง ID ไอใหม่เสร็จแล้วนะครับบ๊ายบาย